สดชื่น ช่วงเติมสวยรวยเสน่ห์
คุณผู้ชมคะเรื่องของตัวเราเนี่ยต้องดูแลให้ดีนะคะแต่ว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าเราดูแลตัวเองดีหรือยังต้องรอให้อาการป่วยมันเกิดขึ้นมันกำเริบก่อนไหมถ้าเป็นตัวเราไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคนที่เรารักหรือว่าคนในครอบครัวล่ะคะตอนนั้นคุณอาจจะรู้สึกตกใจมากๆวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะเธอบอกว่าเธอเคยช็อกสุดๆเลยเมื่อรู้ว่าพ่อเธอป่วยแบบแสดงอาการกระทันหันขึ้นมาทั้งที่ตอนก่อนคิดว่าดูแลพ่อตัวเองดีแล้วเธอผ่านวิกฤตนั้นมาได้อย่างไรแล้วมีเรื่องราวเป็นยังไงไปพูดคุยกันเลยนะคะกับพี่ตุ๊กตาอุบลบรรบุญรอดและก็คุณหมอจิ๋วผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามพี่ตุ๊กตาหน่อยนะคะคือแนทเชื่อว่าบางครั้งเราเป็นลูกเนี่ยเราดูแลพ่อแม่เราคิดว่าเราดูแลดีที่สุดแล้วแต่บางครั้งมันก็เกิดเหตุการณ์ที่โหไม่คิดเลยเนอะว่าเขาป่วยหนักขนาดนี้พี่ตุ๊กตาเองเป็นคนที่นะคะมีประสบการณ์นั้นค่ะคุณผู้ชมคือไม่คิดเลยว่าคุณพ่อตัวเองป่วยเห็นคุณพ่อแข็งแรงดีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ ใช่ มันก็เกิดความชะล่าใจว่าเออเขาก็คงไม่เป็นอะไร เพราะตัวเขาเขาก็มั่นใจว่าเขาไม่เป็นอะไร
อืม
จนวันที่เขาหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ช็อกสลบล้มลงไป วันนั้นคือเป็นวันที่เรารู้สึกช็อกมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
เดี๋ยวนะคะที่ช็อกเนี่ยเออคุณพ่อแบบมีภาวะเสี่ยงเช่นอ้วนหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะพ่อเป็นคนรูปร่างผอมด้วยซ้ำ
อื ม
แต่ว่าโรคอ่ะมันอยู่ข้างในแล้วมันอ่ะไม่ได้กำเริบออกมาเพื่อส่งเขาเรียกว่าแสดงอาการแต่วันที่มันกำเริบขึ้นมาคือวันที่มันพร้อมที่จะฆ่าชีวิตเขาไปเลยแต่วันนั้นโชคดีมากถ้าพี่ไปส่งคุณพ่อช้าแค่ห้านาทีก็คือคุณพ่อเสียชีวิตเลยแต่โชคดีที่คุณหมอเนี่ยปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยชีวิตคุณพ่อขึ้นมาทันตอนนั้นเนี่ยพี่กับแม่ทำอะไรไม่ถูกแล้วคือคิดว่าเสียพ่อไปแน่ๆเพราะว่าในวัยหกสิบกว่าแบบนั้นน่ะเราไม่สามารถคิดอะไรอย่างอื่นได้นอกจากตายเราคิดได้แค่นี้หัวใจหยุดเต้นมันคืออะไรอ่ะมันก็คือตายใช่ไหมในความรู้สึกของเราปรากฏว่าพ่อเนี่ยช็อกเพราะว่าเส้นเลือดในหัวใจสามเส้นน่ะตีบแล้วพ่อก็เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจเรางงมากว่าเฮ้ยคนที่แข็งแรงขนาดนี้อยู่ๆเป็นโรคพวกนี้โดยที่ไม่เคยแสดงอาการคุณหมอบอกว่าคนที่เป็นโรคส่วนใหญ่บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเบาหวานเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของการฆ่าชีวิตคนไทยไปเลยหรือว่าคนทั่วโลกเพราะว่าเวลาที่มันเป็นอ่ะมันจะไม่แสดงอาการแล้วพอมันเป็นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเบาหวานมันไปเกี่ยวข้องกับหัวใจมันก็จะไปส่งผลให้ระดับไขมันในเลือดเนี่ยขึ้นสูง
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ไขมันพ่อพี่เนี่ยขึ้นสูงกว่าคนปกติถึงสองเท่าแล้วเบาหวานที่เป็นเนี่ยน้ำตาลสูงถึงสี่เท่า
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่ามันคือมันโอเวอร์โดสอ่ะมันเยอะมากพร้อมที่จะช็อกแล้วเกิดอาการน็อกน้ำตาล
เออ ฟังมาเนอะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่าไขมันอุดตันเนี่ยเรานึกว่าเป็นโรคที่เกิดกับคนอ้วนเท่านั้นแต่คุณพ่อพี่ตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้อ้วนเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้อ้วน
ฉะนั้นต่อให้ผอมเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งเหล่านี้ซ่อนอยู่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ คือมันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยอย่างหนึ่งเลยเบาหวานเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์ได้สองก็คือไม่จำเป็นต้องอ้วนเพราะฉะนั้นคนที่ผอมพร้อมที่จะเป็นเบาหวานและเป็นไขมันอุดตันได้ตลอดเวลา
ค่ะ
เพียงแต่เราอ่ะเคยตรวจร่างกายหรือเช็คบ้างหรือเปล่า หรือว่ามันพอมันไม่แสดงอาการเราก็จะชะล่าใจ แต่อย่าลืมว่าเรากินเราทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวัน เรามีความสุขแต่เราไม่รู้ว่าร่างกายข้างในเรามีความสุขอย่างนั้นหรือเปล่า
อืมค่ะ
ปรากฏว่า พ่อออกจากโรงพยาบาลมากลายเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตละ คือไม่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่เคยใช้อาหารก็ต้องจำกัดในเรื่องของความมันความหวานความเค็มเนี่ยกินไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันพร้อมจะส่งผลต่อโรคที่เป็น พ่อก็เลยกลายเป็นคนแก่ที่ดูเศร้า ดูเป็นคนป่วย ดูเป็นแบบคนที่พร้อมที่แบบจะลาโลกนี้ไปได้ตลอดเวลา คือแกไม่อยากจากปกติเป็นคนคุยเก่ง บ้านพี่เลี้ยงหมาสิบกว่าตัว พ่อก็แบบจะออกมาเล่นกับหมา คือไม่เลยนะ กลายเป็นพอพ่อเราเฉา หมาก็เฉา คือ
อืม
เขาไม่ออกมาเล่นอ่ะ
ทุกอย่างมันดูหดหู่ไปหมดอืม
มันดูครอบครัวเราคือมันดูเศร้าอ่ะ พ่อกลายเป็นตาแก่ดูเหมือนแบบเป็นผักเน่าๆที่พร้อมจะรอวัน
อืม
เขาก็แบบใช้ชีวิตลำบากต้องกินยาเยอะ
ค่ะ
เข้าใจเลยว่าครอบครัวใครที่มีคนกินยาเยอะๆอ่ะมันทรมานแค่ไหนนัทเชื่อไหมว่า พ่อเนี่ยเขาเหมือนเขากินแล้วเขา พยายามที่จะกลืนอ่ะ
ทำหน้าตาอะไรทรมานมากอืม
เออ คือเขาพยายามที่จะกลืนยามื้อหนึ่งคุณผู้ชมสิบกว่าเม็ด ที่ต้องกินวันหนึ่งกิน สามสี่สิบ เม็ดมันทรมานมากค่ายาเดือนหนึ่งก็ สามสี่ หมื่นถามว่าทำไมพี่ต้องทำงานเยอะขนาดนี้แน่นอนเราต้องหาเงินมาจ่ายค่ายาเพราะยาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พ่อเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อาการจะไม่กำเริบและเราจะได้มีพ่ออยู่กับเรา แต่เราลืมไปว่าเขาทรมานแค่ไหนเวลาจะกินข้าวก็ต้องแยกโต๊ะกินข้าวกันกินข้าวด้วยกันไม่ได้เพราะเราเป็นคนปกติสงสารพ่อมากพยายามหาทางทุกวิถีทางอะไรก็ได้ถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นทางเลือกปรากฏว่าโชคดีที่คุณหมอจิ๋วเนี่ยแกมาแนะนำตัวนี้แล้วแกบอกพี่ตุ๊กตาอยากให้พี่ให้พ่อพี่ตุ๊กตาลองนะ
อืม
จิ๋วว่ามันทำให้พ่อพี่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสมุนไพรไม่น่าจะมีอันตรายเอาไปให้คุณหมอประจำตัวของคุณพ่อตรวจเช็คก่อนปรากฏว่า ท่านบอกว่าอ่ะมันเป็นเสริมอาหารเพราะฉะนั้น
คือทานควบคู่กันไปกับยาได้เลยอืม
ใช่ทานควบคู่กันไปได้เลยเราก็ให้พ่อทานมาสักระยะหนึ่งไม่นานเลยนะไม่กี่เดือนเลยอะปรากฏว่าพ่อเริ่มดีขึ้นสีหน้าดีขึ้นเริ่มลุกขึ้นมาแบบเออกินข้าวได้เฮ้ยกับข้าวมันก็ดูเป็นกับข้าวจืดๆเหมือนเดิมอะที่พ่อไม่อยากจะกินอะแต่ทำไมพ่อเริ่มกินเยอะขึ้นเริ่มืยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็เลยให้เขากินตัวเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวเนี้ยควบคู่กับยามาตลอด
อ ม
จนแบบทุกเดือนเนี่ยพ่อพี่ต้องไปตรวจเช็คร่างกายอยู่แล้วคือเขาต้องไปเจาะเลือดเจาะน้ำตาลวิ่งบนสายพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าล่าสุดเนี้ยที่เพิ่งไปตรวจมาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าด้วยความที่เราอะเห็นอาการพ่อดีขึ้นเราเลยให้กินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยสี่ปีเต็มๆกับการรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวเนี้ยื
ค่ะ ค่ะ อ ม
สมุนไพรตัวเนี้ยควบคู่กับยาปรากฏว่าล่าสุดคุณหมอบอกเลยว่า คุณพ่อคุณตุ๊กตาเนี่ยอาการดีขึ้นนะดีขึ้นในที่นี้คือตอนเนี้ย
ค่ะ
ระดับทุกอย่างน้ำตาลไขมันมันเกือบจะเท่าคนปกตินั่นหมายความว่าอาการป่วยต่างๆมันเริ่มดีขึ้นดังนั้นเนี่ย
อืม
ยินดีที่ให้คุณพ่อตุ๊กตาเนี่ยไม่ต้องจำกัดเรื่องอาหารแล้ว
อืมใช้ชีวิตเป็นคนปกติได้แล้ว
นะคะ กินข้าวได้ปกติกินอาหารได้ปกติและที่สำคัญต้องสั่งลดยาลงหมายความว่ายาจากที่เคยกินเป็นกำๆตอนนี้ทานแค่ไม่กี่เม็ด
อื
เหลือไม่ถึงสี่เม็ดอ่ะ
มค่ะ
คือความรู้สึกมันแบบเฮ้ยดีใจมากอ่ะพอพ่อเขากินยาน้อยลงเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพเขาด้วยเพราะการกินยาที่เป็นสเตียรอยด์ในระยะยาวมีผลต่อกระดูก
อืม ค่ะ
อาจทำให้แบบเกิดโรคกับกระดูกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาจตกค้างกับตับและไตเราดีใจที่พ่อเราไม่ต้องกินยาเยอะๆเพราะเวลาที่คนสูงอายุทานยาเยอะๆมันไม่ดีต่อสุขภาพเลยถึงแม้ว่ายานั้นจะช่วยระงับอาการของโรคภัยต่างๆแล้วค่ายาจากหลักหมื่นก็เหลือหลักร้อยเรารู้สึกดีใจ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ โหชีวิตดีขึ้นมาก
พี่นะมีความสุขมากพี่ฝันว่าวันหนึ่งพี่อะถ้าเกิดว่ามีเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้จะพาพ่อแม่ไปกินข้าวนอกบ้านเหมือนครอบครัวคนอื่นเขาเพราะชีวิตพ่อลำบากมาตลอด
อื ม อืม
เฮ้ยมันทำไม่ได้ในวันที่พ่อป่วยแต่พอตอนนี้เราอะสามารถพาเขาไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้านไปไหน
เขามีความสุขและกินอะไรก็อร่อยแล้วอืมค่ะ
ใช่คนเรามีความสุขที่สุดคือเรื่องกินนะคุณผู้ชมตุ๊กตาบอกไว้เลยเหมือนนัดไปอยู่กับครอบครัวไปทำอะไรกินไหม
กิน
กินทุกคนไปไหนก็ต้องกินข้าวกินอะไรมันคือมันคือความสุขอะ
เออแต่ถ้าเกิดกินไม่ได้นี่มันก็เป็นความทุกข์ทรมานเหมือนกันนะคะ
คือจบไม่มีไม่มีใครอยากมีชีวิตอยู่ถ้าต้องอดอยากถูกไหมคะถ้าต้องอดเรื่องกินเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องถามคุณหมอจิ๋วว่ามันสามารถช่วยได้ยังไง
อืมค่ะ ค่ะ ยังไงทำไมถึงช่วยให้เอ่อระบบสมดุลของคุณพ่อพี่ตุ๊กตาดีขึ้นได้คะ
ค่ะก็คือตามทฤษฎีของศาสตร์ทางด้านแพทย์แผนออกนะคะที่ตัวจิ๋วเองเนี่ยเรียนจบมาเราก็จะศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อที่จะพยายามหาสมุนไพรที่ตอบโจทย์ในเรื่องของคนไข้เนี่ยมียาปัจจุบันอยู่ก็สามารถรับประทานได้และที่สำคัญไม่เกิดผลเสียต่อตับและไตเมื่อรับประทานในระยะยาวและผลปรากฏว่าสมุนไพรที่ตอบโจทย์เราในเรื่องนี้ก็คือเห็ดหลินจือแดงซึ่งที่จริงเห็ดหลินจือมีร้อยกว่าสายพันธุ์เลยค่ะแต่ว่าสายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่มีงานวิจัยรองรับมากที่สุดว่ามีสรรพคุณทางยาสารสำคัญสารออกฤทธิ์มากที่สุดก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงและผลืปรากฏว่าจากงานวิจัยเนี่ยนะคะช่วยทำให้เรารู้ว่าการรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายก็ได้ชะลอวัยชะลอความเสื่อมของเซลล์ของร่างกายเราได้หรือคนที่เป็นโรคเรื้อรังเองอย่างกรณีของคุณพ่อพี่ตุ๊กตาที่เป็นทั้งเบาหวานความดันหัวใจไขมันตัวในเส้นเลือดทั้งสี่โรคนี้นะคะคือจะมียาปัจจุบันรับประทานอยู่ก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงควบคู่ไปได้และอีกโรคหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนไทยค่อนข้างเยอะคือโรคมะเร็ง
อ ม
ใช่
แล้วก็โรคมะเร็งเนี่ยนะคะการรับประทานสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโดยการเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวนั่นหมายความว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งที่หวังว่าจะให้เคมีบำบัดในอนาคตก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงควบคู่ไปได้
อื
และอีกโรคหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้ค่ะอย่างที่พี่ตาแต่ก่อนก็เป็นโรคภูมิแพ้อยู่
ม ค่ะ โอ้หลายคนเป็นกันเยอะเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะก็
ภูมิแพ้
ปัจจุบันดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ สารสำคัญในเห็ดหลินจือแดงจะช่วยในเรื่องของการลดการหลั่งสารฮิสตามีนได้นั่นหมายความว่า อาการที่เป็นโรคภูมิแพ้ของคุณจะค่อยๆลดลงการรับประทานสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงขอยืนยันเลยนะคะว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายได้จริงและรับประทานต่อเนื่องกันไม่เกิดผลเสียต่อตับและไตของคุณแน่นอนเ
อืม
ใช่ค่ะ
พราะพี่ตาทานมาสี่ปีแล้ว
ไม่มีผลอะไรเลยตรวจสุขภาพก็
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วนะสมมุติว่าแนทเองยังไม่ได้ป่วยก็กินตอนนี้ก็ได้
ดี
ใช่
ใช่
จะได้
ค่ะ
ค่ะ
บำรุงภูมิแพ้อะไรทั้งหลายก็จะได้ไม่มาแต่ถ้าเกิดว่า
ป้องกันโรคต่างๆได้
ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ยิ่งดี
ค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
่
คนที่เรารักเนี่ยนะควรจะดูแลเขาดีตั้งแต่วันนี้อย่ารอให้แบบโหเขาเป็นมากแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
เนอะเพราะมันทรมาน
วันนี้ขอทางคุณหมอเจ้าของมาสำหรับโปรแกรมทานได้สองเดือนนะคะปกติ
ค่ะ
สามพันหกร้อย บาทวันนี้จะลดเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ค่ะ
สำหรับ สามสิบ ท่านแรกนะคะสิทธิพิเศษนี้ให้โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำนะคะว่า
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด และที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญขอให้คำปรึกษาถ้าคุณเป็นโรคแล้วหรือว่ามีอาการอย่างนี้จะทานได้ไหมโทรไปปรึกษาได้เลยอันนี้ปรึกษาฟรีแล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยว่าเวลาที่เราอยู่คนที่เรารักอ่ะมันมีค่ามากเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยต่อให้ไม่เป็นอะไรก็ทานเถอะค่ะแล้วซื้อไปเป็นของฝากของขวัญเรารักใครเราอยากตอบแทน
อื ม
เขาเนี่ยการมอบสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
สำคัญมากนะ
ถ้าคุณมีเงินร้อยล้านพันล้านนะคะคุณเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจอะไรพวกนี้คุณรักษาไม่หายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันตัวเองตั้งแต่วันนี้
อืม
สามสิบ ท่านแรกที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะย้ำว่าโปรแกรมทานได้สองเดือนปกติ สามพันหกร้อย บาทวันนี้จะลดเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแต่ทานได้สองเดือนตกวันหนึ่งไม่กี่บาทเองอ่ะนะคะเพราะฉะนั้น
อ่ะรีบโทรมา
สามสิบห้า บาทเอง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะโทรมาเลยแล้วกันวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กตาอุบลวรรณนะคะแล้วคุณหมอจิ๋วที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้แบบนี้ขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมนะคะโทรมาเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะบอกว่าเอาเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รู้เรื่องเลยแต่ตอนนี้นะคะไปพบกับเพลงเพราะๆกันค่ะ
สดชื่น